ไม่ถึง 2 ชั่วโมงหลังจากการคุยกันรัสเซียโจมตียูเครน โพสต์ของเซเลนสกี้ออกมาระบุว่า "Right now in many regions you can literally hear what Russia truly needed. Around 40 Shahed drones are in our sky and air defenses is active" นะฮะเมื่อคืนหลังจากคุยกันเสร็จได้ 2 ชั่วโมงนะรัสเซียก็ส่งโดรนชาเฮดไม่น้อยกว่า 40 ลำเข้ามาโจมตียูเครนในหลายจุดนะบางจุดเป็นโรงพยาบาลอย่างในแคว้นซูมี แล้วก็โจมตีในแคว้นโดเนสในคีฟด้วยนะเมืองหลวงซาโตมี ชานีฮีฟพอโตวาคาคีฟรวมถึงเดนิโปรเปตรอฟนะฮะ อันนี้ก็คือโพสต์ของเซเลนสกี้แล้วก็มีภาพให้ออกมาด้วยนะคะว่านี่คือ สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากปูตินรับปากกับทรัมป์ว่าจะหยุดยิงโครงสร้างพื้นฐานพลังงาน เพราะฉะนั้นกล่าวโดยสรุปการคุยระหว่างปูตินกับทรัมป์มีอะไรที่เรียกได้ว่าเป็นความคืบหน้าที่มีนัยสำคัญออกมาหรือไม่ ก็ต้องตอบว่าในแง่ของ สงครามในยูเครนไม่มี แต่เรื่องอื่นไม่รู้นะ เพราะว่าเมื่อคืนสองคนเนี่ยนอกจากจะคุยเรื่องยูเครนแล้วก็ยังคุยเรื่องของตะวันออกกลางคุยเรื่องอิหร่านอิสราเอลด้วย ซึ่งประเด็นของยูเครนเนี่ยคือถ้าฟังฝั่งทำเนียบขาวเขาก็จะบอกว่ามันมีความคืบหน้า เพราะอย่างน้อยเรื่องที่ปูตินรับปากว่าจะยุติการโจมตีด้านพลังงานของยูเครนก็เป็นจุดเริ่มต้นเพื่อที่เราจะได้ไปคุยกับเรื่องอื่นๆนะแต่ว่าเรื่องอื่นๆเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ยากนะเพราะว่ามันเรื่องที่รัสเซียจะเอาดินแดนของยูเครนเป็นเรื่องที่รัสเซียห้ามไม่ให้ยูเครนมีกองกำลังทางการทหาร เป็นเรื่องที่รัสเซียขอให้สหรัฐยุติการส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ให้นะ